ถ้าพูดถึงความใหญ่อะพวกมึงนึกถึงอะไรอ่ะมึงก่อนมึงก่อน
สิไอ้นั่น
อะไรลึกปะเนี่ย
นั่นไงสนามบอลไหนนั่นน่ะ
ใหญ่ไง
ใหญ่มันใหญ่มาก
นึกถึงอะไรความใหญ่
นึกถึงตึกฟิล์มว่ะใหญ่มากใหญ่ที่สุดในอะไรนะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ว่าของกูอ่ะใหญ่กว่า
อะไรใหญ่
ไอ้นั่นนั่นแหละ
ไอ้ไหน
มหาวิทยาลัยกรุงเทพใหญ่กว่า
ใหญ่
ไปถามคนอื่นบ้างดีกว่าพูดถึงความใหญ่อ่ะมึงนึกถึงอะไรคือตัวมันใหญ่ไงนึกถึงอะไร
ชิด
ทิศคือตัวทิศใหญ่
อะไรใหญ่ชิด
อะไรใหญ่
คิดคิดว่าอะไรใหญ่ อ๋อ
พูดถึงความใหญ่น่ะมึงนึกถึงอะไร
นมเกียง
คิดว่าใหญ่แล้วเนี่ย
เนาะ
ใหญ่อยู่อ่ะมึงถ้าพูดถึงความใหญ่มึงนึกถึงอะไร
นึกถึงแฟนกูดิ
ใหญ่เลยคือตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงความใหญ่มึงนึกถึงอะไร
พระอาทิตย์ระบบสุริยะอะไรประมาณนั้น
เออถ้าพูดถึงความใหญ่นึกถึงอะไร
ภูเขา
ภูเขา อ๋อ ก็นึกว่าไอ้นั่น
อะไรใหญ่
ไม่มีอะไร
มึงนึกถึงอะไรวะ
ไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยติดเลทไม่ได้
ช้างไงนั่นน่ะอ๋อ ช้างเออ แม่งตัวใหญ่เลย
ไปป่าอะไรไปก่อน
ไม่ใช่
ผิดอันไอสัตว์ถ้าพูดถึงความยิ่งใหญ่มึงจะนึกถึงอะไรถ้าถ้าพูดถึงความใหญ่มึงนึกถึงอะไร
ภูเขา
ติดเลทไหมเนี่ย
ใหญ่
ใหญ่อะไรอ่ะคิดอะไรอ่ะ
ถ้าพูดถึงความใหญ่มึงนึกถึงอะไร ใหญ่เลย
ใหญ่ดิ
กล้วย เออกล้วยน้ำว้า
คิดถึงอะไร
ไข่
ไข่
ไข่ไดโนเสาร์เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
มึงอ่ะเชย
เออ
เฮ้ย
อะไรใหญ่โต๊ด
พ่อใหญ่ใช่ปะใส่เสื้อไซส์อะไรพ่อมึง
เออ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เออใหญ่ปะ
เชื่อแล้วว่าพ่อมึงใหญ่
ถ้าพูดถึงความใหญ่มึงนึกถึงอะไร
พูดถึงความใหญ่นะ ใหญ่ไหม
ใหญ่
ได้
ใหญ่
นี่แหละ
อันนี้รู้กันนะ
อ่ะ
อาจง
มึงคิดว่า
ตดกับพี่อะไรน่ะ
นม
นมอะไรนมอะไร
นมวัว
นมวัวนี่ใหญ่เลยถ้าพูดถึงความใหญ่มึงนึกถึงอะไร
เป๋าเป๋าไดโนเสาร์
โอ้ใหญ่เลย
ใหญ่มาก
โอ้ยไม่มีใครเล่นเลย
เออ
กระเป๋าอะไรนะ
เป๋าไดโนเสาร์
ใหญ่มาก
handmade เลย
ถ้าพูดถึงความใหญ่มึงคิดถึงอะไรวะ
ไอ้นั่น
อะไร เอ๊ะ
ใหญ่เลยเนี่ยใหญ่เลยโอ้
มึงคิดถึงอะไรใหญ่เนี่ย มึงติดเลทปะเนี่ย เฮ้ย
เปล่าถ้าอยากรู้นะวันที่เก้ามิถุนายนนี้งาน present ภาคที่ตึกเพชรชั้นห้าอย่าลืมเราพบกัน